3ประสานเหตุร่วมกับ Hotel 7 Alpha Bravo QTS คลองหลวงคลอง4ปทุมธานีรับสถานี Hotel 7 Alpha Bravo QK ระดับ 5 Hotel 7 Alpha Bravo รับสถานีของท่าน QK ระดับ 5 ครับขอเดินทางถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยตู้กลางใหม่กิโลเมตรนะครับ QRD คลองหลวงปทุมธานีครับภารกิจรับด้วย QU 73 Hotel 7 Alpha Bravo 0925
Echo 25 Yankee Zulu Quebec ครับ
สถานีใดต่อ Hotel 7 Alpha Bravo เข้ามาครับสถานีของท่านมีแต่ขีดเปล่าครับเปลี่ยน
Echo 25 Yankee Zulu Quebec ครับ
Echo 25 Whiskey Zulu Quebec เรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ Hotel Sierra 1 Alpha Bravo จาก Echo 25 Yankee Zulu Quebec ครับขออนุญาตทดสอบสัญญาณรับท่านได้ QK ระดับ 5 ครับ 8 Meter Full Scale ครับ QTH เลียบคลองเปรมสถานีรถไฟเชียงรากน้อยครับ ออกอากาศด้วย Handy ครับ Icom 2G เสาอากาศสไลด์เกตทอนครับ ภารกิจที่เหลือด้วยความราบรื่นครับ QRU ครับ 73 standby
ขอบคุณมากครับ Echo 25 Whiskey Yankee Quebec ครับแจ้งเปิดสถานีรับฟังข้อมูลข่าวสารสถานเหตุร่วมกับ Hotel 7 Alpha Bravo QTS เลียบคลองเปรมสถานี Hotel 7 Alpha Bravo QK ระดับ 5 Hotel 7 Alpha Bravo รับสถานีท่าน QK ระดับ 5 ครับออกอากาศด้วย 2G นะครับสายอากาศเป็นสไลด์ 7 ท่อนนะครับสัญญาณรับได้ QK ระดับ 5 ครับชัดเจนครับ 2G นี้แน่นอนมากครับชัดเจนดีมากครับ